สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณ Kru.poy ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะ วันนี้คุณ Kru.poy นะคะ ก็จะมาสอนเด็กเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เด็กๆรู้ไหมคะว่าวิทยวิทยาศาสตร์คืออะไร วิทยาศาสตร์นะคะคือการทดลองสิ่งแปลกๆใหม่ๆ การหาเหตุผลของการเกิดของสิ่งต่างๆนะคะ โดยวันนี้ครูก็มีใบงานแล้วก็การทดลองให้เด็กได้เรียนรู้กันด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปทำใบงานกันเราก็จะมาเรียนรู้แล้วก็เราจะมา ทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะ โดยวันนี้นะคะคุณมีกิจกรรมการทดลองชื่อว่าแก้วน้ำมหัศจรรย์ค่ะ เด็กเข้ามาดูกันเลย ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ กิจกรรมแก้วน้ำมหัศจรรย์ของคุณครูก็มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะหนึ่งแก้วน้ำนะคะที่มีน้ำอย่างนี้นะคะ สองกระดาษแข็งค่ะ สามถาดรองนะคะถาดรองนี้ครูเอามากันไว้เผื่อน้ำมันหกนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กนะคะนำน้ำนะคะ มาใส่แก้วน้ำไว้แบบนี้นะคะ อ่าขั้นตอนต่อไปให้เด็กนะคะนำกระดาษมาปิดแก้วน้ำไว้แบบนี้นะคะ ปิดให้สนิทนะคะ อย่าให้แก้วน้ำโผล่ออกมาได้นะคะ จากนั้นให้เด็กพลิกแก้วน้ำแบบรวดเร็วเลยนะคะหนึ่งสองสาม อย่างนี้นะคะจากนั้นให้เด็กจับแก้วน้ำนะคะ แบบนี้เลย เด็กเห็นไหมเอ่ย ค่ะเด็กเห็นไหมเอ่ยเห็นไหม แก้วน้ำมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงเอ่ยนะคะเด็กลองทำที่บ้านดูนะคะ การที่กระดาษนะคะ การที่นะคะแก้วน้ำกับกระดาษติดกันแบบนี้นะคะ เกิดจาก อากาศนะคะ ในแก้วน้ำนะคะ ต้องการพื้นที่นะคะ แล้วเมื่อเราครูนะคะคว่ำคว่ำแก้วน้ำลงแล้วอากาศในแก้วนะคะ ต้องการที่จะนำอากาศเข้าไปแล้วครูก็นำนี้มาอันกระดาษมาปิดนะคะทำให้ อากาศไม่สามารถเข้าไปได้แล้วทำให้กระดาษกับแก้วนะคะ ปิดกันสนิทค่ะ จึงทำให้เกิด การทดลองเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะเด็กๆเรานะคะ ก็จบทำใบงานกันเลย ใบงานของครูวันนี้ ก็จะมีใบงานนี้นะคะใบงานแรกเห็นไหมคะครูก็จะอ่านโจทย์ให้เด็กฟังนะคะ สนทนาเกี่ยวกับภาพและระบายสีภาพทุกภาพให้สวยงามค่ะ
เออฟัน
ค่ะเด็กๆเห็นไหมเอ่ยก็จะเป็นภาพนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ ค่ะนักวิทยาศาสตร์กำลังถือประหลอดนะคะประหลอดทดลอง ค่ะแล้วก็คำข้างใต้นะคะ เขียนว่านักวิทยาศาสตร์ให้เด็กนะคะ เขียนให้เด็กนะคะลากเส้นประตามตัวอักษรนะคะ ให้ตรงให้สวยงามค่ะ จากนั้นให้เด็กระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ และให้เด็กนะคะนำมาส่งครูเมื่อโรงเรียนเปิดแล้วนะคะสำหรับกิจกรรม เสริมประสบการณ์ การทดลองใบงานนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย